เมื่อก่อนเนี่ย ผู้นำเข้ามีคนเดียวคนจัดหามีคนเดียว แต่ตั้งแต่ปี 65 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงว่าโอเค ให้มีผู้นำเข้าอื่นได้เช่น
ค่ะ
โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่พวก IPP เนี่ยนะ ที่อยู่ในระบบเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเขา เมื่อก่อนเนี่ยนำเข้าเองไม่ได้ ก็เพิ่มเติมให้นำเข้าได้คุณเอามานำเข้าได้ไปซื้อในตลาดโลกมาคุณจะซื้อมาในราคาไหนก็นำเข้ามาได้
อืม
แล้วก็เพิ่มเติมก็คือว่าให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นคนซื้อคนสำคัญเนี่ย สามารถที่จะจัดหามาได้
ค่ะ
แต่ว่า ส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยมันเป็นลักษณะสัญญาระยะสั้น คือถ้าเป็นปตท.เขาทำเนี่ยเขามีสัญญาระยะยาวถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย นำเข้าจากกาตาร์เป็นสัญญาระยะยาวปีละ3 ล้านตันหรือไงเนี่ยนะซึ่งเขาก็เอามาขายบางส่วนก็อาจจะมาผ่านโรงแยกแก๊สด้วยอะไรด้วยก็ตามทีเนี่ย
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงก็คือว่า
ค่ะ
ให้มีผู้นำเข้า เป็นผู้จัดหาโดยที่ไม่ต้องไปขึ้นกับปตท.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็ได้รับแนวทางจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานว่า ในช่วงตั้งแต่ปี 2566 จนถึงปี 2570 เนี่ย
ค่ะ
ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยสามารถ ไปจัดหา LNG จากตลาดโลกเป็นสัญญาระยะสั้นกำหนดเอาไว้ว่าไม่เกิน
อืม
1.2 ล้านตัน
ค่ะ
ตอนนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เริ่มทำแล้ว ส่วนเขาจะไปซื้อจากแหล่งไหนทำสัญญายังไงอะไรยังไงเนี่ยอันนั้นไม่สำคัญ
ค่ะ
ถ้ามีเรือเอาเข้ามาเรือนะไอเรือที่มันจะมีเป็นกลมๆอ่ะ
ขนส่งทางเรือใช่ไหมคะ
ขนส่งทางโลกเป็นกลมๆไหนนั่นคือเรือนำเข้า
ค่ะ
LNG ซึ่งเขาจะต้องไปทำให้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเหลวก่อนมันถึงจะบรรจุมาแล้วก็เอามาขึ้นท่าเทียบเรือที่มาบตาพุดมันจะมีสถานี
อ่า
LNG ที่มาบตาพุด
ค่ะ
แล้วก็เข้าระบบท่อของการไฟฟ้าไอ้โทษของปตท.ที่มันมีท่ออยู่แล้วส่งไปตาม ก็เท่ากับว่า ในแง่ของคนที่เขาไปหา ก็ต้องแข่งขันไปหาในราคาที่ต่ำสุด
ค่ะ
ต่ำเท่าที่จะเป็นไปได้ เป็นผู้งานเป็นผู้ซื้อใหม่คนหนึ่งนะแล้วเขาก็ต้องดูว่าสัญญาที่ไหนมันเหมาะสม
อืม
เท่าที่ทราบเนี่ย ถ้าให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นคนจะต้องใช้ก๊าซธรรมชาติ
ค่ะ
ของโรงไฟฟ้าของเขาเอง อย่างโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติที่สำคัญที่สุดในแถวนี้เนี่ยก็คือโรงไฟฟ้าบางปะกงถ้าผมจำไม่ผิดมีอยู่4ยูนิตถ้าเกิดใครขึ้นทางด่วนผ่านไปมองไปทางซ้ายมือเนี่ย
ค่ะ จะเห็น
จะเห็น นั่นนะอยู่ปากแม่น้ำบางปะกงแถวๆนั้นเนี่ยแล้วก็จะมีโรงไฟฟ้าอื่นที่เขาใช้ก๊าซธรรมชาติด้วยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอง
ค่ะ
เขาเองนำเข้ามาใช้ของเขาแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยมันมีผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติด้วยเขาอาจจะ ช่วยนำเข้าพร้อมๆกันจัดสรรอะไรกัน
อืม
เชื่อว่า น่าจะทำให้ต้นทุนเชื้อเพลิงที่เป็นก๊าซธรรมชาติถูกลง
ค่ะ
อันนี้การไฟ
กับการจัดหาแบบนี้
ฟ้าฝ่ายผลิตเขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยถูกลงก็จะมีผลทำให้ ต้นทุนต่อหน่วย
ค่ะ
ของค่าไฟฟ้าเมื่อคิดจากเชื้อเพลิงที่เป็นก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็น่าจะลดลงตามไปด้วยแต่ตัวเลขเนี่ยเราไม่เห็น
อ
อันนี้พูดตรืงๆว่าการนำเข้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือผู้นำเข้าคนอื่นที่เป็นผู้ใช้ไฟใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ย
ม
เขาทำสัญญากับใคร
ค่ะ
ซื้อมาในราคาเท่าไหร่อันนี้เราไม่รู้นะ แต่ว่า เชื่อว่า อย่างน้อยๆราคาเขาก็ไม่น่าจะสูงกว่าที่นำเข้าโดยปตท.หรือบริษัทในเครือของปตท.เขาเพราะตลาดมันรู้กันว่าอะไรเป็นยังไง
อ๋อ
แต่มันก็ต้องเข้าใจว่าน่าจะต้องจ่ายค่าผ่านท่อ
ค่ะ
แล้วก็จ่ายตรงสถานีที่เป็น processing unit
เป็นระบบของเขา
เป็น processing unit ที่จะถ่ายจากก๊าซธรรมชาติเหลว
ค่ะ
จาก ที่เป็นกลมๆที่อัดมาเป็นของเหลวเนี่ย
ที่มาทางเรือเนี่ยเหรอคะ
แล้วก็ปล่อยออกมาเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้รายละเอียดเขาทำยังไงนะแต่ว่า
อืม ค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขายืนยันว่าเมื่อทำอย่างนี้เนี่ย น่าจะทำให้ต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่เขาเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีนี้เข้าใจว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาเริ่มนำเข้ามาแต่ผมไม่รู้จำนวนนะว่าเข้ามากี่ตันแล้วก็จะเข้ามาทั้งหมดปีนี้กี่ตันปีหน้ากี่ตันแต่เท่าที่ทราบก็คือว่า
ค่ะ อืม
มีสัญญาระยะสั้นที่จะซื้อได้เนี่ย 1.2 ล้านตัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้
คือตั้งแต่ปี66ถึงปี70
องติดตามมันต่อไปนะว่ามันลดต้นทุนค่าเชื้อเพลิงได้กี่มากน้อยอันนี้ก็คิดว่า
ค่ะ
ถือว่า น่าจะเป็นซึ่งเราต้องดูกันต่อไปอะว่าการเปลี่ยนจากให้ปตท.เป็นคนนำเข้าหลัก
การสร้างความ ค่ะ
เพราะเขามีท่อด้วยเลยด้วยแล้วก็มีสถานี processing unit ที่จะเปลี่ยนจากก๊าซธรรมชาติเหลวมาเป็น ก๊าซที่มันลอยได้เนี่ยนะที่มันเป็นไอเนี่ยนะที่มันผ่านท่อเนี่ย ก็ต้องไปดูว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อแข่งขันกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนมันถูกลงมากกว่าที่ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อืม อื
อันนี้เรายังไม่รู้ตัวเลขมันจะรู้ตัวเลขจริงๆก็คือ
ม
ค่าเชื้อเพลิง
ค่ะ
ที่โรงไฟฟ้าที่เขา จะต้องที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะต้องจ่ายเพราะตอนนี้ถ้าใช้ก๊าซธรรมชาติ ตามระบบตอนนี้ถ้าทำให้การผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ น่าจะประมาณตกเลยยูนิตละ4 บาทนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ผมก็จำตัวเลขไม่ได้หรอกแต่ว่า
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นข่าว